สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เขยหล่ากะมากับเขาป้าเขาลุงหลายคนพี่น้องเอ้ย พากันมาหาเห็ดเผาะ ปีนี้เห็ดเผาะออกหลายเพิ่นว่า ก็เลยมาหาเห็ดเผาะ ผ่านมาตามทางก็ได้ละสองอัน ยังอ่อนๆเลยนี่พี่น้อง ขาวๆเลย ยังบ่ฮอดหม่องของแท้พี่น้องเอ้ย นี่แหละแถวเฮาเคยมาอยู่แถวนี้ ตอนมากับน้องดำ น้องดำ น้องนิ่ม เขาป้าเขา บ่าวไข่ น้องแคทก่อน งวดก่อนๆนะเนาะ ตั้งแต่ยังบ่ได้ดำนา กลับมาอีกเทื่อหนึ่งบัดนี้ แล้วก็มากับพ่อน้องมินนี่นำเนาะ กลับมาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งงวดนี้สิหมานบ่ งวดก่อน โอ้ หมานเติบพี่น้องเอ้ย แถวนี้เขาเจ้ายังหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันแล้วนี่ โอ้ ยังเต็มเลย สะออนแต่น้ำในไฮ่นาเนาะ เป็นตามีลูกฮวกลูกกบหลายอีหลี น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน โอ้ย เขาเจ้ายังดำนาบ่ถอยอยู่ เบิ่งนี่ น้ำสิท่วมหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นมารับจ้างดำนาพี่น้อง แม่น้องดำ แล้วของเจ้าของก็บ่ได้หยุด ออกได้แถวนี้เต็มเลยป้า ซาเคยมาแต่เก่า แถวนี้แหละ แถวเดิ่นแถวนอกนี่ มาแล้ว ผมเคยมาส่งหัวปีเด้ลุง ทางพุ้นแหละส่วนหลาย ทางพุ้นป้า ทางดำไปนะ นี่พี่น้อง
เห็นเห็ดแล้วแล่นใส่ แม่นบ่สิน
โดย
กาบมัน
เห็นบ่ จักดอก ใส่
มันแตกหมด
มันคือบ่เป็นหมู่เนาะ มันเน่าบ่
มันอยู่ใกล้ไฮ่นา
เออ นี่ อยู่ใกล้ไฮ่นามันก็เต็มอยู่แถวคันนี่แต่ว่า
เด่นอยู่นะ เด่น
เก็บเอาแล้วไหมล่ะ นี่ เอาอันนี้ง่าย อันนี้ นี่ เอาคัมภีร์นี่ หมดเท่านั้นบ่
คือออกห่างแท้พี่น้อง งาม
หลายบ่เฮ้ย ดอกมัน
สามดอก
ออกห่างเนาะ ออกห่าง สองสามดอกป้าเอ้ย เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว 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 คันนาเขาเจ้าสิขาด เอาแล้ว เอาแล้ว
พุ้นน่ะสิน ดอกบักใหญ่ บักใหญ่
เห็นนี่เลยพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง โอ้ย เน่าเลยตัวนี้ นี่พี่น้อง กำลังน้อยๆ เลย พี่ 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 นี่ หมานๆ พี่น้อง หมานๆ กดไลค์กดแชร์รัวๆ พี่น้อง เห็ดเผาะพี่น้อง
มันเน่ามาเลย
ป๊าดโธ่ นี่ โอ้ เขยหล่านี่หาเห็ดหมานเด้อพี่น้องเด้อ เขยหล่านี่หาเห็ดหมานอีหลี ย่องตัวเองอีก ผู้ ป๊าดโธ่ พี่น้อง พี่ ป๊าด เต็มอยู่ป่า ป๊าดโธ่ พิลึกอีหลีผู้
ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
ป๊าด พี่น้อง นี่ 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 ปุ้ย โพดแล้ว ผู้ ป๊าดโธ่
โอ้ย
พิลึกอีหลี
ดูนะ ผู้อยู่
เนี่ย ไปทางใดละบาดนี้ หมดก็เป็นเนาะ มันก็ได้
ตีหลังมา
ครับ น้องดำกับพ่อน้องเคน เอาสองคนมุบมับมุบมับอยู่พี่น้องเอ้ย ปุ้ย พิลึกอีหลีผู้ ปาด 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 หลายอีหลีหลอ เคิ่งกะต่าเลยบ่ลุง โอ้ย 2-3 เม็ด
ได้สองสามหน่วย สวัสดีครับ
โดยลุง ใช่ลุง เออ กำลังเริ่ม กำลังเริ่ม
2-3 เม็ดเอง พี่ดำบอกเพียบ
น้องดำบอกเพียบ
เพียบเลย
นี่เด้ลุงนี่ นี่ลุง เอาเลยลุงนี่ โอ้ หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่
มันออกล่ามได้
หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ อุ้ย แต่มัน
มันบาง
โบย มันบางลุง
แต่มันยังขาวอยู่
มันยังออกอยู่
โอ้ย
พี่ มันแตกเลย มันแตกเลยแถวนี้
โอ้ย
มีแต่มันบาง
เบิดแล้วบ่
ดำเก็บหมดแล้ว
ดำเก็บหมดแล้ว
ไอ้ดำเก็บหมดแล้ว
แล้วจะจุ่ม
2-4-5 เม็ด
ยังขาวซ้ำตัวนี้
สี่ห้าหน่วย
ครับ
นี่พี่น้องนี่ เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ คนหาหมานอีหลี นี่ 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 พี่น้องนี่ มึงเนี่ยนี่ นี่ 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 ปุ้ย นี่ นี่ ป้านี่ เต็มอยู่นี่ พี่ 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 โอ้ย เอาก่อนพี่น้องเอ้ย ไปก่อน ไปก่อน ได้แล้ว ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว ไปแล้ว
แนวนี้ก็มี
มันมีอยู่ หาเอาโลด มันออกอีหลี บ่ได้เว้าเล่น มันออกเต็มอยู่แถวนี้ นั่น เห็นบ่ ขนาดมานำหลังได้สี่ดอก ผู้มาก่อนได้สองดอกเท่านั้นได้ พูน พูน ป๊าด พูน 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 ป๊าด ต้มมีด มือสิขาดเด้อ
เอาตัวนี้
เน่าแล้วครับ สี่ดอกคือเก่า
เออ ได้สี่ดอกคือเก่าบ่ โอ้ย ปากดังบ่ได้เด้อพี่น้อง เฮาเห็นเฮาสิเก็บเอาผู้เดียวนี่ เห็นบ่นี่ เฮาก็เก็บเอาผู้เดียวซะ นี่ <laughs> ปากดังบ่ได้
นี่สิน สินเฮาก็ได้สิน
ป๊าด พู้นน่
ะ ปากดังบ่ได้ ปากดังบ่ได้
ปากดังบ่ได้
ม่วนอีหลีไงง่องพี่น้อง
เขาเจ้าเอาก่อนเฮาแล้ว
นี่สินนี่
เออ โอ้ย
สีสอง
ไคแต่มันดอกใหญ่เนาะป้าเนาะ
สีสองมา
เบิ่งป้า ในตีนนี่ <laughs> ในตีนพี่น้อง
เหยียบเห็ดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เน่า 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 เน่า
ขออนุญาตเด้อ
ขออนุญาต มันเน่าแล้ว มันเน่าแล้ว เน่าแล้ว
ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง
พี่น้องมึงแน่นี่ ปุ้ย นี่ ป้ายเฮาได้เลย
สิบ่ถืกที่เฮานี่บ่เนาะ
นี่พี่น้องนี่ เก็บดู เก็บดู เอาจองนั่น ป๊าด หลายอีหลี ไวๆ ไวๆ พี้ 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 ป๊าด ทั้งป้าก็พอทั้งป้า ทั้งเฮาก็พอทั้งเฮา ปุ้ย นี่ เต็มเลย มาแล้ว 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 มาแล้ว
ไม่ได้นะ
ม่วนนะสินอันนี้มาเด้อ
เอาโลดป้า เอาโลด ทางนี้ก็เห็นอยู่ มาดามจอง นี่พี่น้อง นี่เห็นอีกแล้วนี่ <laughs> ไปเอาจองจั่งค่อยว่าก็ได้ โอ้ หลายอยู่พี่น้อง มีเด้ลุง มีเรื่อยๆ ผู้ทางป้าแท็กลาวเก็บผู้เดียว ยุบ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 อยู่ พี้ พี่น้องพี้
แถวเหง้า
เห็นบ่ เต็มอยู่
เต็มบ่
เก็บ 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 สี่ห้าดอก หกดอก พี้แน่ พี้ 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 ขูดหาเบิ่งโลดนี่ เน่าซ้ำโตเนาะ
เน่าบ่
โดย เอานะ ม่วนๆ พี่น้องเอ้ย
ได้ไปแล้วสองดอก
น้องนี่
เก็บมาโลดบ่สินเอ้ย
เต็มอยู่ ผู้ ผู้ พี่น้อง โอ้ย กดไลค์กดแชร์รัวๆ พี่น้อง เน่าซ้ำโตนี้ โอ้ย
ทางหน้ามันก็เป็นนาเขาเจ้าเนาะ ทางหน้าบ่าวค่ายนั่น พุ่นเทิงพุ่น
นี่เนาะ
มันงามเฮ้ย
รับประกันว่าได้แน่นอน
ได้เนาะ
ได้หนึ่งต้น
เจิง นี่ไง
ป๊าด พี่น้องเอ้ย เต็มอยู่น้องดำว่ะ หักเหลียวหานำก็บ่เห็น
เจิงเจ้า
จังเน่าจะแก่
จ้าคุผึกโลด
เออ ได้ ได้
ทางพี้ได้ 20 กว่าหน่วยเด้อ 20 กว่าหน่วยทางนี้
สองหน่วย
เน่าพี่น้องตัวนี้ พี่น้อง โอ้ งามอีหลี กดไลค์กดแชร์รัวๆ พี่น้อง
แค่เคยเฮ็ดจ้ะ
บ่าวสินเห็นเห็ดแล้ว มาเก็บแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ
บ่าวสินเห็นแล้ว
ได้ประมาณ 20 กว่าดอกในนี่
โอ้ เห็ดไข่
เห็ดละโงกก็มีพี่น้องนี่ ดอกบักใหญ่เลยพู้น เอ้า
เห็ดไข่ดอกบักใหญ่
เอ้า ป้าพัดได้เห็ดไข่ เฮาพัดได้เห็ดละโงก เอ้า
ดอกใหญ่บ่สิ
ใหญ่อยู่ป้า
เอ้า เห็ดนี่นะดอกหนึ่ง
เห็ดหยัง เห็ดไข่เน่า เสียดายเนาะป้าเนาะ
โอ้ย เห็ดไข่
เห็ดไข่ ป๊าด พี่น้องเบิ่งแน่ คู่นี่บักใหญ่เลย เดี๋ยวไง่ขึ้นมา เขยหล่าสิไง่ขึ้นมาเบิ่ง มันสิมีจักอันเนาะ คู่ใหญ่อีหลี ส่ำกำปั้น
นี่เฮากับพ้อคือกันสิน ป้า คู่บักใหญ่
ของป้านะ หรือของข่อย
นำกัน
นำกัน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
สิน พาเห็ดบ่
แปด ได้แปดอันพี่น้องคู่นี่ เออ
พาเห็ดบ่ให้บีบ
นะ นี่ ได้แปดพี่น้อง ได้แปดอันของเฮา
ของป้าได้กว่าได้
ของป้าได้เป็น 10 บ่
อันดอกนี่
เออ เอาไป ไผมานก็เอาไป เป็น 10 ก็บ่ว่ากันดอก
สิน
ยังป้า โดย ปุ้ย หมานหมาน แม่นหมดเลยป้า ป่าเห็ดปวกปะ เห็ดเผาะเด้อ ได้ดีเด้อ ญาติกันโหแท้พี่น้องเอ้ยนี่ หม่องเห็ดเผาะนั่นนี่
โอ้ย
โอ้ คันแม่นเฮาบ่ท้วงก็ดีพี่น้องเอ้ย
นี่นานี่
ท้วงมานี่
เอาบ่ โอ้ย
ท้วงมานี่เกือบเจ้าของหัวสัก ผู้เต็มอยู่ ผู้ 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 นี่ มึงเนี่ย หลายอยู่ในนี่ ถือว่าหลายอยู่พี่น้อง
นี่นานี่สิน
โอ้ย มีอยู่เนาะในนี่เนาะ ถือว่าเป็นประมาณรวมกันนี่ 40-50 ดอกพู้นเด้อ ถือว่าหลายอยู่
เออเนาะ
เมื่อยเด้ กูโคมยาสินมา
จักแล้ว
สองดอก
พี่น้องเอ้ย ล่าสุดเฮาก็ได้เก็บจอง
ใช้จองนะ โอ้ย ป้าเฮ็ดให้จองเฮาเหี่ยบ่แม่น
ที่มาเจ้าพี่น้อง เมื่อยเด้
เออ ถึงเมื่อกี้นี่ได้หลายเติบพี่น้อง โอ้ย เน่านำก็มี ปาดเบิ่งแน่พี่น้อง นี่เขาเจ้ากาย คู่บักใหญ่อีกเลย เบิ่ง เขยหล่าสินับเบิ่งอีก
เอาสิไปโคม
หนึ่ง สอง สาม สามตัวนี้ แต่มันมีแต่ตัวใหญ่ สามอันพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ โอ้ย คืออยู่ปะ งัดเลย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ม่วนเนาะป้าเนาะ
โอ้ สามสี่เลย
โอ้ สามสี่บ่ป้า เออ คืออยู่ซะ เขาเจ้าบ่เห็นก็เอาโลด ผู้เห็นก็ได้
จักหนาว
ได้หลายเติบเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่ง EP 2 พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี